รำมากมายนะครับแต่ว่าบทเพลงที่จะเต้นรำก็มาเต้นรำกันได้สนุกสนานกับ ฝ่ายเราแต่ละ ที่มาทำการแสดงนี่แหละฮะแล้วก็ถือว่าปีนี้ ที่เรามาร่วมงาน ครับทาง ผู้บริหารสูงสุดก็ได้มองความ เห็นว่าในปีหนึ่งที่พนักงานมีความเหน็ดเหนื่อย ในหน้าที่การงานกันแล้วนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเป็นการตอบแทนสำหรับพนักงาน พัทยาปาร์คทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมที่จะปฏิบัติหน้าที่กัน ถึงได้จัดงานขึ้นมาวันนี้ตรงกับวันที่ แปดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบในวันนี้เกิดขึ้นมา เพื่อที่จะให้พวกเรา มีขวัญและกำลังใจนะครับ ยังไงก็แล้วแต่วันนี้รางวัลก็คงที่จะลุ้นใหญ่ โชคดีคนโชคดีก็โชคดีคนไม่โชคก็ไม่โชคเนาะเออ นะครับคนโชคดีก็โชคดีหลายท่านนะครับที่ได้รับรางวัล อ่าก็เป็นถือว่าดวงแต่ละท่านนะครับที่มาร่วมงานหรือว่าก็มาในร่วมสนุกสนานสามัคคีการสังสรรค์ปีหนึ่งเราก็จะเห็นกันอยู่อย่างนี้นะครับด้วยความรักสมัครสมานสามัคคีกันนะครับ เราก็ถือว่าเป็นพี่น้องกัน นะครับไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ ก็ถือว่าเรามาร่วมงานกันที่เดียวกันแล้วก็เป็นพี่น้องกันนะครับ ผลคะแนนเป็นยังไง ถ้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวผมให้น้องเขาร้องกันเพลงนะ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับพี่แดงนะครับ ด้านดนตรีแมนนันไมล์ แล้วก็ นักร้องน้องอ้อยน้องปางนะครับที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ การประกวดร้องเพลง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมจะเชิญนักร้องที่ประกวด ทั้งหกท่านมาบน หน้าบนเวทีเลยครับขอเชิญทุกท่านเลยครับ เรียงเลยครับเรียงแถวเลยนะครับ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลข ห้าหมายเลขหกนะครับ เรียงตามลำดับคะแนนก็จะลำดับเบอร์นะครับ ถ้าผมเรียกชื่อ หมายถึงว่า สี่ขออภัย หก ห้า ตามไล่มานะครับถือว่าสี่ท่านเป็นรางวัลชมเชยจะเหลือเพียง สองท่าน รองกับ ผู้ชนะเลิศนะครับ นะครับ ผมจะประกาศ นะครับ เดี๋ยวจะประกาศนะครับให้สี่ท่านนี้ออกมา ด้านหน้าเลยนะครับหนึ่งเก้านะครับ นะ ท่านแรกนะครับ คุณปานวิทย์เดินออกมาหนึ่งเก้าครับ ท่านที่สองครับ คุณชบาภัยมลิงาม ท่านที่สาม คุณเปรี้ยวมัดสีครับ ท่านที่สี่ หม่อมเหยินฮะ นี้สี่ท่านนะครับนี่คือ รางวัลชมเชย จะเหลือสองท่านเท่านั้น ที่จะประกาศผลผู้ชนะเลิศ ในการประกวด ในครั้งนี้ ผมขอเรียนเชิญ คุณกฤษดา มามอบรางวัลให้รางวัลชมเชยหน่อยนะครับ ขอเชิญทั้งสี่ท่านเลยครับมอบให้ทีละท่านเลยครับ ขอบคุณครับ เงินก็เยอะแล้วเนี่ย เยอะแล้วเงินนะจ้า กลับไปนั่งกินได้เลยนะครับ นั่งกินอาหารได้เลยนะครับรอผลการคะแนน นะครับ คุณกฤษดารอสักครู่ครับ ผมจะประประกาศ สองท่านนี้ นะครับ ใครคือผู้ชนะเลิศในการประกวดร้องเพลง งานเลี้ยง พัทยาปาร์ควันนี้ นะครับซึ่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท บ้านพร้อมที่ดินและรถเก๋ง ส่วนรางวัลรองชนะเลิศวีออสสีดำ ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน ประกาศเลยนะครับ ดนตรีขึ้นได้หน่อย ผมจะประกาศผล ผู้ ชนะเลิศในค่ำคืนวันนี้ หมายเลข สองน้องจ๋าสุกัญญา นี่คือผู้ชนะ ในการประกวดร้องเพลงในค่ำคืนวันนี้ มูลค่าหลายล้านบาทนะครับ พร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศได้แก่ น้องหญิงนุชจิราพรครับ ครับนี่คือชมหน้าของปีนี้นะปีนี้อีเปี้ยวมันไปหานศพมันไม่ได้ก็เรา ขอบคุณสำหรับนักร้อง ในการประกวดวันนี้และผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในการประกวดครั้งนี้นะครับและก็คณะกรรมการเจ้าหน้าที่ ในการรวบรวมคะแนน และเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายที่ให้ความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ เราก็คงที่จะได้ เห็น การแสดง ฟังเพลงสัก สองเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดงานเนาะ อ่า ฟังของแมนแอนไมสักครู่นะครับสักสองผลงานเพลง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ เป็นแค่คนที่เคยสำคัญ เป็นความฝันที่เกือบจะเป็นจริงสำหรับฉันเธอคือทุกสิ่ง แต่ความจริงคือต้องทำใจ เอ่ยคำลาจากกันด้วยดี ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรบอกกับใจ เรื่อยมา ฝืนยิ้มให้เธอเวลาที่เจอ กัน เหงา ทุกทีก็มีเธอในความฝันอยู่คนเดียวได้ไม่นาน มันก็ร้องไห้ ฉันสั่งน้ำตาไม่ได้ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทั้งจบไปแล้วตั้งนานวันนี้เธอนั้นก็มีใคร ฉันบอกหัวใจเสมอ ว่ายังคิดถึงเธอแต่ยังทำไม่ได้ ไม่รู้แล้วต้องทำอย่างไร ที่จะไม่ให้น้ำตามันไหลมา สวัสดีผู้แขกผู้แขกผู้เกียรติ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ลิ้นพันไปหน่อย อ่ะเมื่อกี้เป็นกรรมการ ต่อไปต่อไปนี่แขกผู้เกียรติท่านมาเป็นกรรมการให้หนูด้วยแล้วกันนะคะ เป็นแค่คนอ่อนไหวคนหนึ่ง สักวันหนึ่งจะลืมเธอให้ได้ พอสัญญาไว้กับหัวใจ อย่างน้อยฉันก็พยายาม บอกตามตรงว่ายังเสียดายเธอจากไปจะยังมีคำถามเลยต้องเก็บเวลาที่จำแกล้งทำใจเข้มแข็ง ฝืนยิ้มให้เธอเวลาที่เจอกัน เหงาทุกทีก็มีเธอในความฝันอยู่คนเดียวได้ไม่นานมันก็ร้องไห้ ฉันสั่งน้ำตาไม่ได้ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทั้งที่จบไปแล้วตั้งนานวันนี้เธอนั้นก็มีใคร ฉันบอกหัวใจเสมอ ว่ายังคิดถึงเธอแต่ยังทำไม่ได้ ไม่รู้แล้วต้องทำอย่างไร ที่จะไม่ให้น้ำตามันไหลมา โอ้ ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร ที่จะไม่ให้น้ำตามันไหลมา ขอบคุณค่ะ นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอมาพำมาพาแล้วเธอ ก็หา บินมาไต่มาตอมเด็ดดอกแล้วลาแล้วไป ผีเสื้อกับดอกไม้ เหมือนที่เธอ เหมือนกับฉัน ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไปก็ทรมานอยากหายไปจากตรงนี้ ก็ถูกความคิดถึงพัดพา ปากแข็ง ได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว ผีเสื้อใจรักดอกไม้ก็ทำใจ ยอม จึงไม่อาจทนคิดความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาตอมยอมให้เขาทิ้งไป ใช่สิที่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรเธอพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจ คนรอ น้ำตา ฉันเอ่อคลอ จึงไม่พอให้เธอเห็นใจ ผีเสื้อใจรักดอกไม้ก็ทำใจ อ่อน จึงไม่อาจทนคิดความเหงา จากหัวใจ อยู่ให้เขามา ตอ ยอมให้เขาทิ้งไป ใช่สิที่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรเธอพอหรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่หัวใจคนรอ น้ำตาจึงเอ่อคลอ จึงไม่พอ ให้เธอเห็นใจ ขอบคุณค่ะ
ครับก็คงที่ขอสวัสดี อีกครั้งหนึ่ง เรียนท่านผู้อำนวยการ หัวหน้าฝ่ายผู้บริหารทุกท่าน และก็พนักงานโรงแรมพัทยาปาร์คทุกท่านนะครับพร้อมทั้ง คณะกรรมการการจัดงาน ซึ่งวันนี้ ถือว่าเป็นงานวันสำคัญ ที่ทางโรงแรมได้จัดงานขึ้นมา ตรงกับวันที่แปด มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของพวกเราทั้งหลาย นะครับที่ได้ ตรากตรำหรือว่าเหน็ดเหนื่อยในการทำงานมาตลอดปี ท่านผู้บริหารสูงสุดก็ได้มองเห็นความสำคัญของพวกเรานะครับได้จัดงานให้มีการรื่นเริงและสนุกสนานกันขึ้นมาในวันนี้ ถือว่าในช่วงภาคเช้าก็มีการทำบุญ ไปที่เรียบร้อยนะครับทางศาสนาในช่วงเย็นตั้งแต่เวลา สิบ หกนาฬิกาทั้งสี่โมงเย็นนี้เริ่มมาเราก็คงที่จะมาเข้าสู่ในงานเลี้ยงสังสรรค์วันนี้ซึ่งกำหนดการของเรามีอะไรบ้างในค่ำคืนวันนี้ในลำดับต่อไปนะครับ ผมขอแนะนำก่อนนะครับผม เติมศักดิ์นะครับแล้วก็น้องมาใหม่ ชื่ออะไรครับ
นาคีค่ะ
น้องนาคี นะครับ นาคีสบาภัยนะครับซึ่งวันนี้ มาทำหน้าที่พิธีกร หญิงด้านหน้าเวทีปีหน้าเราก็คงจะเห็นหน้าตาใหม่ๆสวยๆนะครับปีนี้ก็เอาแก่ๆไปก่อนก็แล้วกันนะแก่ผมคนเดียวหรอกน้องเขายังไม่แก่นะครับอันยังไงก็แล้วแต่นะครับคงที่จะมีความสนุกสนานกันในค่ำคืนวันนี้ไม่มากก็น้อยกันแหละ วันนี้กำหนดการของเรามีอะไรบ้าง ในกำหนดการงานวันนี้ มีอะไร
ค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะน้องเล็กสุภาไพรนะคะวันนี้ก็จะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรหน้าใหม่นะคะ บางครั้งนะคะอาจจะพูดติดๆขัดๆไปบ้างก็ต้อง ขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะค่ะสำหรับกำหนดการในวันนี้นะคะก็จะเป็น เริ่มแรกเลยก็จะเป็นประธานกล่าวเปิดงานนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นการแสดงของแต่ละฝ่ายซึ่งจะมีทั้งหมดห้าชุดการแสดงด้วยกันนะคะได้แก่หนึ่งฝ่ายแม่บ้านสองฝ่าย เอฟ บี ครัวสามฝ่ายสำนักผู้อำนวยการสี่ฝ่าย เอฟ บี บริการและห้าฝ่ายต้อนรับค่ะหลังจากการแสดงเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นการถ่าย ภาพร่วมกันเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะของพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และพนักงานสถิติดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการมอบรางวัลพนักงานที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปี และ สามสิบ ปีตามลำดับนะคะและจะต่อด้วยการจับรางวัลพิเศษค่ะเป็นทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนสองรางวัลนะคะสำหรับพนักงานที่มีอายุ สิบ ปีขึ้นไป และสุดท้ายก็จะเป็นการจับรางวัลใหญ่บนเวทีซึ่งจะมีทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลค่ะเป็นการจบกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะคะ
นี่คือรางวัลบนเวทีที่เราจะ จับกันในลำดับต่อไปนะครับก่อนที่เราจะมีงานเริ่ม งานเลี้ยงสังสรรค์ขึ้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ลำดับในการจับรางวัลต่อไปต่อไปหรือว่าการชมการแสดงหลายๆอย่างนะครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการคุณสุรพลเจริญสุภผลขึ้นกล่าวเปิดงานด้วยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้บริหารและพนักงานชาวพัทยาปาร์คทุกๆท่านนะ เช่นเคย นะทุกๆปีเรามีการจัดงาน staff party นะหลังจากที่พวกเราเหน็ดเหนื่อยกันมานะวันนี้ก็เช่นเดียวกันวันที่แปด มิถุนายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วก็ เป็นการจัด staff party ปีนี้เป็นปีที่ สามสิบสองแล้วนับตั้งแต่เราก่อตั้งมานะก็ถือว่า มีอายุพอสมควรแล้วสำหรับพัทยาปาร์คของเราแห่งนี้ นะฮะ การจัดงานก็เช่น คล้ายๆทุกปีนะฮะปีนี้เราก็มีการทำบุญตอนเช้า นะส่วนภาคกลางวันที่เราเคยจัด กีฬา กีฬาสังสรรค์กีฬาภายในอะไรก็งดไปเพราะอากาศมันร้อน แล้วก็เปลี่ยนมาว่าเราเข้ามาในงานเร็วขึ้น นะสี่โมงเย็นเราก็มาเริ่มงานรวดเร็วเลยซึ่งวันนี้เราก็มี การแสดงคล้ายๆเดิมนะมีการประกวดร้องเพลง แล้วก็มีการแสดงของแต่ละฝ่ายนะประมาณกี่ฝ่ายนะสี่ห้าฝ่ายห้าฝ่ายนะฮะ
ห้าฝ่าย
และที่สำคัญก็คือมีการแจกรางวัลโดยเฉพาะพนักงานที่อยู่ อายุยาวๆยี่สิบปียี่สิบห้าปีสามสิบปีก็จะมีรางวัลให้เลยแล้วก็มีจับรางวัลพิเศษรวมทั้งมีจับรางวัลใหญ่อีกยี่สิบรางวัลนะเช่นเคยไหมทุกท่าน เพื่อนๆพนักงานที่อยู่ในนี้ก็รอจับรางวัลกันนะเราก็มาสนุกสนานกันเหมือนเช่นทุกปี แล้วก็ปีนี้จะเหมือนปีที่แล้วเราพยายาม งดไม่ให้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่า วัตถุประสงค์ของการจัดงาน เราต้องการสร้างความสามัคคีอันดีกันไม่ต้องการให้มีเรื่อง การทะเลาะเบาะแว้งกันนั้นเราจึงของด เรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะผมว่าเราสนุกสนานกันอยู่ในขอบเขตอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ มีความสามัคคีซึ่งกันและกันในแต่ละฝ่ายและฝ่ายเดียวกันด้วย นะฮะ สุดท้ายผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน รวมทั้งทีมงานทุกคนที่ได้เสียสละเสียเวลาและช่วยกันทำงานให้วันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะฮะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมคิดว่าถึงเวลาสมควรแล้วขอเปิดงาน Staff Party พัทยาปาร์คปี สองห้าหกศูนย์ ณ บัดนี้ครับขอบ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะครับซึ่งวันนี้ท่านเป็นประธานกล่าว เปิดงานแล้ว ถือว่าวันนี้ ลำดับต่อไปเราก็คงที่จะได้ชมการแสดงแต่ละฝ่าย ใช่ไหมในลำดับต่อไป หรือยังไง พอพร้อมหรือยังก็ไม่รู้นะการแสดงแต่ละชุดนะครับชุดแรกจะเป็นการของแม่บ้านนะครับเตรียมพร้อมนะครับ เอฟ บี ครัว สองนะครับ ฝ่ายสำนักผู้อำนวยการ สาม สี่ฝ่าย เอฟ บี บริการห้า
ฝ่ายต้อนรับค่ะ
นะครับ พร้อมนะครับด้าน ชุดแรก เรามาชม ชุดการแสดง ของฝ่ายแม่บ้าน คุณ แม่ยงเยา คุณแม่เอ็มอมร และคุณแม่อธิตาและคุณแม่หลายๆคุณแม่ ที่ฝึกสอน ชุดนี้เป็นชุดเขาเรียกว่าชุด
สามสาวสถานปาร์คค่ะ
สามสาวสถานปาร์ค เสียงปรบมือดังๆให้การต้อนรับการแสดงชุดแม่บ้านครับ
เสียงฟ้า เสียงฟ้าห้อง